สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับพุธที่ยี่สิบสองธันวาคม เช้านี้นะครับเราอยู่ด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่เก้า พระธรรมยอห์นบทที่เก้าผมขอนำโดยภาพรวมทั้งบทเลยนะครับในบทที่เก้า ในบทที่เก้าเราพบว่าเป็นเรื่องราวที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับได้ทรงรักษา ชายที่ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็มี เรื่องราวเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในการรักษาขององค์พระเยซูคริสต์นั้น มีฟาริสีนะครับที่เป็นผู้นำศาสนากลุ่มหนึ่ง ที่พยายามจะจับผิดและมองว่าการรักษาของพระเยซูคริสต์ นั้นกระทำผิดต่อบทบัญญัติของพระเจ้าเพราะว่าเป็นการกระทำในวันสะบาโตนั่นเอง นะครับแล้วก็ทำให้เรื่องราวนะครับได้เกิดขึ้นทำให้ฟาริสีเนี่ยต้องมาสอบสวน การรักษาของชายตาบอดที่บอดมาแต่กำเนิดนั้นนะครับว่าไปถามพ่อของเขาแม่ของเขาว่าชายผู้นี้เป็นลูกของเจ้าจริงใช่หรือไม่ และเขาตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดแล้วเขารักษาหรือเขาหายบอดได้อย่างไรนะครับเพื่อจะ หาข้อ จับผิดนะครับ แด่พระเยซูหรือจะเอาผิดกับคนที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระคริสต์ นะครับและแน่นอนครับว่าในบทที่เก้านี้ เราพบว่าบริบท ของในบทที่เก้านั้น ชาวยิวหรือคนในเวลานั้นมักจะเข้าใจว่าคนที่ได้รับความทุกข์ยากคนที่เกิดมาด้วยสภาพที่อาจจะพิการหรือตาบอดก็ตามเขาจะเข้าใจว่าครอบครัวของเขาหรือชายคนนั้น หรือพ่อแม่ของเขาได้กระทำบาปต่อพระเจ้าหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่กระทำไม่ถูกต้องต่อ สายพระเนตรของพระเจ้าและสิ่งที่เป็นผล นะครับทางกายภาพเขามองว่านั่นเป็นการลงโทษจากพระเจ้านะครับเขาจึงมองว่าชายผู้นี้ที่ตาบอดนั้น อมองว่า ใครที่เป็นคนกระทำความผิดบาปชายผู้นี้จึงตาบอดนะครับและในหัวข้อวันนี้ที่ผมอยากจะนำมาแบ่งปันก็คือว่าเกิดมาเพื่อราชกิจของพระเจ้า เกิดมาเพื่อราชกิจของพระเจ้านี่เป็น สิ่งที่พระเยซูทรงตอบนะครับ นะสิ่งที่พระเยซูทรงตอบว่า ไม่ใช่คนนี้หรือพ่อแม่ของเขาที่ทำบาป แต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขานะครับ แต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏ ในตัวเขา นี่คือสิ่งที่พระเยซูทรงบอกกับ สาวกของพระองค์นะครับว่า ไม่ใช่ชายผู้นี้ที่กระทำผิดบาปหรือพ่อแม่ของเขานะ แต่การที่เขาเกิดมาในสภาพแบบนี้ เขาก็สามารถกระทำให้ ชีวิตของเขาเองถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้กระทำให้ชีวิตของเขาเองนะครับให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏอยู่ในชีวิตของเขาได้ ดังนั้นนะครับผมอยากจะนำอยู่สามประเด็นสั้นๆด้วยกันในเช้าวันนี้เพื่อจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมด้วยกันในบทที่เก้านะครับในพระธรรมยอห์นนี้อย่างแรกก็คือว่าการที่เราจะเกิดมาเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเหมือนกับชายตาบอดคนนั้นนะครับก็คือหนึ่งก็คือว่าการที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าจากสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา การที่เราเองจะถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับจากสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา ชายตาบอดคนนั้นที่บอดมาแต่กำเนิดเขาพบว่า พระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์ทรงกระทำการรักษา ตาบอดนะครับที่เขาบอดมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยให้หายได้อย่างอัศจรรย์นะครับนั่นคือสิ่งที่เขา เขามีความยินดีและเขามีความสุขใจและเขาเชื่อแน่ว่าเขาเขาไม่รู้หรอกว่าชายผู้นี้นะเป็นใครหรือมาจากไหนยังไงแต่เขามีความสุขและเขาพบว่า คนที่ชื่อเยซูคริสต์นะครับชาวนาซาเรตเป็นผู้ที่รักษาเขาให้หายและเขาเชื่อว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะต้องมาจากพระเจ้าแน่นอนเพราะว่าพระเจ้าจะทรง ทำการของพระองค์ผ่านทางคนชอบธรรมนะในขณะเดียวกันที่ฟาริสีมองว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงไม่ได้มาจากพระเจ้าแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเองไม่ได้เคารพกฎต่อ บทบัญญัติที่เขาตั้งขึ้นมากฎวันสะบาโตที่ไปรักษาคนตาบอดในวันสะบาโตถ้าเกิดมาจากพระเจ้าจริงก็ควรจะให้เกียรติพระเจ้า ฟาริสีจึงมองอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราพบว่า คนที่จะเกิดมาเพื่อจะให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวของเขาก็คือคนที่ให้ พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของเขาไม่ว่าชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรเช่นกัน เราทั้งหลายก็เช่นกันครับ ไม่ว่าเราจะเกิดมาในสภาพไหนอย่างไร พระเจ้าสามารถ ให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏอยู่ในชีวิตของเขา ในชีวิตของเราด้วย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเกิดมาในสภาพที่สมบูรณ์แบบมีครอบครัวที่สมบูรณ์ หรือมีทรัพย์สินเงินทองที่เพียงพอต่อ ความจำเป็นหรือความต้องการของเรา แต่ในความขัดสนหรือในความยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ผมเชื่อว่าเมื่อเรา พบพระเยซูคริสต์ เราก็สามารถถวายเกียรติแด่พระองค์ได้นะครับสิ่งที่สองก็คือว่าผู้ที่ถวายเกียรติหรือคนที่มองเกิดมาเพื่อจะให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏอยู่ในตัวเขานั้นนะครับจะต้องมองเห็นพระเยซูคริสต์ในฐานะพระบุตรนะครับของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด คนคนนั้นจะต้องมองเห็นว่าพระเยซูคริสต์นะครับเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็น ผู้ที่มาจากพระเจ้านั่นเอง อย่างที่ผมบอกว่าในขณะเดียวกันที่ฟาริสีเขามองไม่เห็นและเขาไม่เชื่ออย่างสุดใจว่า พระเยซูคริสต์นะครับมาจากพระเจ้า ถ้าเกิดมาจากพระเจ้าจริงทำไมเขาทำให้ กฎวันสะบาโตของเขาที่เขาเองพยายามตั้งกฎขึ้นมาเพื่อจะรักษา วันสะบาโตให้ดูเหมือนว่าบริสุทธิ์ให้ดูเหมือนว่าถวายเกียรติพระเจ้าที่สุดไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับมีการบังคับว่าเดินได้กี่ก้าวทำงานอะไรที่เรียกว่าถือว่าไม่ผิดกฎบัญญัติวันสะบาโต แต่การที่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงรักษาคนในวันสะบาโตนั้น การช่วยชีวิตคนการเอาใจใส่การให้ความรักคนในวันสะบาโตยิ่งเป็นสิ่งที่กระทำให้ วันสะบาโตนั้นมีความสมบูรณ์และครบถ้วนไม่ใช่แค่เป็นวันที่ถือรักษาแค่กฎ บางอย่างหรือใช้หลักการปฏิบัติบางอย่างโดยที่ปราศจากความรักโดยที่ คิดว่ากฎเหล่านั้นจะทำให้ตนชอบธรรมนะครับดังนั้น ข้อที่สองก็คือว่า ต้องเป็นคนที่มองเห็นพระเยซูคริสต์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าด้วย นะครับสามก็คือว่าเป็นคนที่ เรียนรู้ที่จะเชื่อฟังและทำตามเป็นคนที่ถ่อมใจนั่นเองมีข้อความที่ปรากฏให้เราได้เห็นชัดเจนอย่างที่ฟาริสีได้บอกกับชายตาบอดคนนั้นนะครับได้บอกว่า พวกเขาตอบว่าเองมันบาปมาตั้งแต่ เกิดแล้ว ยังจะมาสอนเราอีกหรือนะฮะ แล้วพวกเขาก็ไล่เขาออกไปนะครับ ข้อความนี้กำลังยืนยันและบอกว่าในขณะที่การสนทนาหรือการไต่สวนสอบข้อเท็จจริงเกิดขึ้นกับชายตาบอดตั้งแต่กำเนิดว่าเขามองเห็นได้อย่างไรและ ชายตาบอดก็พยายามบอกว่า พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงมาจากพระเจ้าแน่นอนนะพระองค์ทรงทำการของพระองค์ได้พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ได้ นะดังนั้นทำไมเราไม่มองทำไมเราไม่ไม่สังเกตหรือเอะใจว่า ผู้ที่พระเจ้าให้ทำการอัศจรรย์ได้ย่อมมาจากพระเจ้าแน่นอน นะยิ่งทำให้ความรู้สึกโกรธของฟาริสีและ สิ่งที่ความเป็นความ หยิ่งผยองของเขาอยู่แล้วนะครับทำให้ต่อว่าชายคนที่ตาบอดอีกว่าเขาเองเนี่ยเองมันบาปมาตั้งแต่เกิดแล้วนะเป็นข้อเป็นคำที่ซ้ำเติมเป็นคำที่ที่ดูถูกกับชายตาบอดคนนั้นที่ที่เคยตาบอดมาก่อนที่พระเยซูจะรักษา และยังจะมาสอนพวกเราอีกหรือนะไม่ยอมรับการสอน ไม่ยอมรับฟังสิ่งใดทั้งสิ้นเพราะเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เราเรียนมาสมบูรณ์แบบแล้วนะครับไม่ต้องมีการสอนไม่ต้องมีการมาชี้แนะใดๆทั้งสิ้น มีหนำซ้ำนะครับเขายังไล่ชายคนนี้ออกจากธรรมศาลา นะครับออกจากที่ประชุมของชาวยิวไป นะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าคือว่าเราพบว่าฟาริสีก็ไม่ไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับในช่วงเวลานั้นนั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายทำให้เขาเองไม่ไม่ ไม่สามารถถวายเกียรติ แด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเขาหรือ ด้วยการกระทำของเขาได้แท้จริงฟาริสีเป็นกลุ่มคนที่ เข้าใจบทบัญญัติของพระเจ้าดีเข้าใจ ระเบียบข้อบังคับของพระเจ้าดีนะครับเพราะเขาเรียนรู้กฎ บัญญัติของโมเสสแต่ว่าการที่เขาเองยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติบางอย่างหรือการกระทำที่ปราศจากความรักก็นำไปสู่การหยิ่งผยองนำไปสู่ การเรียนรู้ซึ่งมาจากพระเจ้านะครับดังนั้นหนุนใจ เราทั้งหลายในเช้านี้ด้วยกันนะครับจากพระธรรมยอห์นบทที่เก้านะครับ เพื่อเราเองจะมีชีวิตที่ให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏอยู่ในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราทำสิ่งใดพูดหรืออะไรก็ตามให้ความรักของพระเจ้าให้พระเกียรติของพระเจ้านะครับได้ให้ชีวิตของเราได้สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยนะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วยกันเราอธิษฐานด้วยกันในเช้านี้นะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่เก้า ให้ถ้อยคำของพระองค์ได้สอนเราทั้งหลายเพื่อเราเองจะเรียนรู้และให้ชีวิตของชายตาบอดที่บอดมาตั้งแต่กำเนิด และพระเยซูทรงตรัสกับสาวกสอนกับสาวกว่าการที่เขาเกิดมานั้นไม่ใช่ความผิดความบาปของพ่อของแม่หรือตัวของเขาเอง แต่เพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏอยู่ในชีวิตของเขา ขอพระเจ้าทรงช่วยเราทั้งหลายทุกคน ที่เราเองที่รู้จักพระเยซูคริสต์ พระองค์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าฐานะพระผู้ช่วยให้รอดที่เราเองจะยอม ให้ชีวิตของเรา นำโดยการช่วยเหลือนำโดยการพึ่งพาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้ชีวิตของเราสะท้อนพระเกียรติสะท้อนความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาและอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วย เราอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ